หยุดหยุดฉันหิวข้าว
หิวข้าวเหรอ เออ เดี๋ยวทำให้ จะกินอะไรล่ะ
ข้าวต้ม
อ๋อ ข้าวต้มเหรอ โอเค อุ้ย อ๋อ จะกินอะไรที่มันยากๆเนาะ ชวบชวบ
ใช้มือด้วยสกปรก
สกปรกงั้นก็ไม่ต้องกิน
อ่ะกินกิน
เอาข้าวเยอะไหมล่ะ
เยอะแยะเลย
ประมาณนี้พอไหม
พอ
กินอะไรเยอะแยะตัวก็นิดเดียว
ฉันนี่นะ
เออโทษทีโทษที กินใช่ไหม กินนี่ใช่ไหม กินเลย เอากิน ดูดิ อ่ะ อร่อย เอาอีก เอาอีก
เอาอีกเหรอ โอเค โอเค อ่ะคำโตๆอ้าม
อร่อย เอาอีก เอาอีก
เอาอีกแล้วเหรอ โอเค อ้าม
อร่อยมาก อร่อยมาก เริ่มอิ่มแล้วนะ
เริ่มอิ่มแล้วก็ต้องกินอีก อ้าม
เช็ดสูตรอะไรเนี่ยทำไมไม่อร่อยจัง
เช็ดสูตรนิ้วนี่แหละ อ่ะ
อิ่มแล้ว อิ่มแล้ว
อิ่มแล้วอุ้ยเหลืออีกแค่นิดเดียวเอง อ่ะ สู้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  มามามากินอ้าม อ่ะคำเดียวคำเดียว
มันอิ่มแล้ว
ไม่อิ่มก็ต้องกิน กิน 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 อ่าแอะอ๋ออิ่มแล้วใช่ไหมโอเค โอ๊ย อ่ะกินอันนี้
มันอิ่มแล้ว
กิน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 เข้าไปงามงามกินเข้าไป กินเข้าไป กินเข้าไปงามงามเป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ ฮ่าฮ่าฮ่าอร่อยไหมเออฮะอ้วกอ้วกเหรออุ้ยกินเยอะนะเนี่ยอีเออเออโอเค เดี๋ยวเช็ดอ้วกก่อน นอนหลับฝันดีเด้อ